โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาใช้ Google AI Studio นะครับในการ ช่วยออกแบบเขียนโค้ดเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ใส่คำสั่งพร้อมตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมลองทดสอบดูนะครับว่า มันจะสามารถ สร้างเว็บไซต์นะครับให้กับเราในลักษณะแบบไหนได้บ้างนะครับนี่ครับมันก็จะมี แนวคิดการออกแบบมาให้เราเนี่ยตามนี้เห็นไหมครับ มีโครงสร้าง นะครับโทนสีหลักนะครับเทคโนโลยีที่ใช้ในการเขียนก็จะมี HTML แล้วก็ CSS นะครับ ก็จะมีโค้ดเว็บไซต์นะครับให้ขึ้นมา 2 โค้ด นะครับพอมัน generate สร้างโค้ดเสร็จนะครับมันก็จะมีวิธีการนำไปใช้นะครับก็คือให้สร้างโฟลเดอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างพร้อมกันนะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ พิมพ์ว่า ทดสอบ สมมติว่าเว็บนี้นะครับ จากนั้นก็นะครับ ให้ สร้างชื่อไฟล์ index.html นะครับ ก่อนอื่นผมก็จะทำการ <coughs> copy ไฟล์ html นะครับผมนี่ก๊อปตั้งแต่ตรงนี้ครับ จนมาถึง ตรงนี้ครับ จริงๆก็สามารถกดตรงนี้เลยก็ได้นะครับมันก็คนละบรรทัดคนละไฟล์อยู่แล้วก็สามารถกด copy ปึ๊บ จากนั้นก็ทำการกดเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ คลิกขวานะครับ ผมจะใช้ มีไหมในนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ผมจะใช้ Notepad นะครับ แล้วก็ new มาใหม่นะครับกด Ctrl V วางลงไปครับ เราก็จะได้โค้ดแบบนี้มานะครับแล้วก็ไฟล์ นะครับจากนั้นก็ save แล้วก็ตั้งชื่อ นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ว่า index.html นะครับผม index .html นะครับก็เซฟไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ กดเซฟเลยครับโอเค นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะสร้างอีกไฟล์หนึ่งขึ้นมานะครับ ไฟล์สไตล์นะครับผมเพื่อสำหรับตกแต่งหน้าเว็บนะครับ ก็ทำการเลื่อนมา เลื่อนมาบรรทัดสุดท้ายนะครับ แล้วก็ทำการกด Copy นะครับ มาที่หน้า Notepad กดวางลงไป ตั้งชื่อไฟล์ว่า style.css นะครับผม แล้วก็ save .css นะครับ save ไว้ในโฟลเดอร์เดิมนะครับ โอเค เราก็จะได้2โฟลเดอร์นะครับ เรียบร้อย ต่อไปก็เราจะเปิดดูไฟล์นะครับ โดยผ่านเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome แล้วก็ Firefox นะครับ เพื่อทดสอบดูนะครับ มันจะมีวิธีการปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับเนี่ยให้เราด้วยนะครับ โอเค เราก็จะได้ 2 ไฟล์นี้มาอ่ะทีนี้ลองเราก็จะได้ 2 ไฟล์นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ นี่แล้วลองดับเบิลคลิกเปิดเข้าไปดูครับ หน้าตาเว็บของเราจะเป็นประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับก็สามารถคลิกลิงก์ไปเมนูต่างๆได้นะครับ ที่เหลือเราก็ไปปรับตกแต่งนะครับ ใส่โค้ดเพิ่มเติมแล้วแต่เรานะครับโอเค อันนี้คือเบื้องต้นนะ เบื้องต้นครับ อยากจะสร้างให้มันเก็บฐานข้อมูลอันนี้เราก็ต้องไปเขียนโค้ดเพิ่มนะครับก็สวยงามครับผม เป็นเว็บไซต์ง่าย ๆนะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนโค้ดเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้นะครับ จริงๆก็มีบอกเช่นการเปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนอะไรเนี่ยโอเคนะครับ การสร้างเว็บง่ายๆนะครับ โดยใช้ Google AI Studio นะครับ ในการช่วยเขียนเว็บ เราอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะก็ใส่ prompt ลงไปนะครับแล้วก็นำโค้ดมาอัปเดต โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับการสร้างเว็บไซต์แบบง่าย ๆนะครับ ก็ลองไปทำกันดูครับผม